สวัสดีครับ วันนี้ nontok จะพามาดูเกมใหม่นะ เกม Pocket Warrior นะครับ ซึ่งเกมนี้เพิ่งจะเปิดมาได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมั้ง อันนี้ก็คือจะมาให้แนะนำให้ดูวิธี เขาเรียกอะไรอะ เวลาเราจะเลือกตัวเล่นอะให้มาดู skill ก่อนนะครับ ว่าเราจะจัดทีมแบบไหนนะครับ skill ของมันผมแนะนำอย่างนี้นะ ให้กดดูตรงเนี้ยตรง skill แต่ละอันอะมันจะไม่เหมือนกัน ให้เน้นที่บรรทัดที่สองนะครับ มันจะเป็น เขาเรียกยังไงอะ เป็น buff เสริมอะไรของมันสักอย่างนี่แหละ ประมาณนี้นะ ซึ่งทีเด็ดของมันจะอยู่ที่บรรทัดที่สองบรรทัดแรกอ่ะมันจะเป็นแค่ค่า damage ที่มันทำได้นะครับ ส่วน passive ของมันก็จะเป็นบรรทัดที่สองนี่แหละ passive ของ skill นะ ซึ่งมันจะต่างจากโปเกซากะค่อนข้างเยอะทีเดียว skill ของมันนะ ก็เวลาฟอร์มทีมให้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเราจะเล่นสาย tank สาย damage หรือสาย buff อะไรประมาณนี้ ให้มาเลือกที่ดู skill นะครับ skill ที่แรงๆ ผมแนะนำให้ดู ที่ cri นะครับ ถ้า skill ไหนมันติด cri อันนั้นคือแรงแน่ๆ และอีกอันนึงก็คือที่มันข้าม ป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Defense หรือ Special Defense นะครับ อันนั้นคือแรงแน่ๆ มันเหมือน skill เจาะเกราะนะครับ ส่วนอันนี้คือนิสัยของมันนะครับ นิสัยเราก็พยายามเลือกให้มัน balance กับ skill มันนะครับ ให้ดู skill เป็นหลักอะอย่างกบตัวนี้มันเป็นสาย damage ใช่ป่ะ เราก็พยายามเลือก นิสัยที่มัน เสริม skill มันนะนะ กบตัวนี้มันจะเน้นไปที่ cri นะครับ เพิ่มโอกาสติด cri เยอะๆ เราก็เลือกนิสัยประมาณนี้ การจะเปลี่ยนนิสัยก็คือว่าต้องไปหาจับตัวมันมานะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนนิสัย อัพนิสัยเอา ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นอะไรจริงจังนะ แค่เล่นเก็บเวลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เพชรก็ใช้ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ดอง คือเล่นคนละสไตล์กับโปเกซากะเลยนะครับ เล่นคนละแบบเลย ส่วนยักษ์เนี่ย ถ้าอย่างในโปเกซากะเนี่ย มันจะเป็นสายควบคุมใช่ไหม พอมาเกม Pocket เนี่ย มันก็ยังเป็นสายควบคุมอยู่นะ แต่ damage มันอะค่อนข้างดีเลยนะครับ มันมี skill ที่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งอะติดมึนติดชาได้ด้วย แล้วก็ จะมี skill ที่ข้ามป้องกันด้วยนะครับ เรียกว่า skill เจาะเกราะนะครับ เป็น skill บินนะครับ skill เจาะเกราะ เจาะเกราะเนี่ยยังไงมันก็แรงกว่าอยู่แล้ว นึกถึง อาร์ วี นะครับ ถ้าเกิดว่าออกของเจาะเกราะเนี่ย มันก็จะแรงกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ อธิบายง่ายๆนะครับ สำหรับ skill ที่ว่ามันแรงกว่าปกติ ถึงค่า damage มันเท่ากันนะครับ แต่ถ้ามันเจาะเกราะหรือติดคิ มันก็แรงกว่าอยู่แล้วนะครับ เจาะเกราะเนี่ย เท่าที่ผมลองมานะ มันแรงกว่าติดคินะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนนี้เป็นนิสัยนะครับ นิสัยก็เลือกดูตามที่บอกเมื่อกี้นะครับ ให้เลือกดูตาม skill ของมันนะครับ ว่าเราจะใช้นิสัยแบบไหน ส่วนอันนี้ก็คือเป็นสาย damage นะครับ ค่อนข้างจะบางมากๆเลยตัวนี้ skill ของมันเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้นะสำหรับตัวนี้นะ มันเหมาะที่จะเป็นทีมหลังนะครับ เพราะมันจะเห็นผลแบบ อลังการเวอร์วังอะไรประมาณนี้ หลังจากที่มอนอีกฝั่งหนึ่งเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นแหละมันจะเด็ดตอนนั้น ถ้าเอาออกไปทีแรกอ่ะ มันจะไม่ค่อยเห็นผลนะครับ อย่างที่ skill มันบอกครับ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเหลือเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเพิ่มความเสียหายได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ skill เรียกอะไรนะ Dragon Dragon อะไรนะ Dragon Rage กับ Dragon Claw ใช่ไหม Dragon Rage อ่ะมันไม่ได้เจาะเกราะนะ มันติดสถานะเผาไหม้ ซึ่งสถานะเผาไหม้ของมันเนี่ย มันก็ยังไม่ชัดเจนว่ามันลดอะไร เพราะมันยังไม่ได้เขียนบอกไว้ แต่เท่าที่ผมมองก็คืออาจจะเป็น ลดเลือดประมาณนี้นะสถานะเผาไหม้ แต่ลดเลือดกี่เปอร์เซ็นต์มันยังไม่ได้แจ้งไว้นะครับ ส่วน skill Dragon Claw เนี่ย skill มันจะแรงกว่า เพราะมันเจาะเกราะนะครับ มันข้ามพลังป้องกันตั้งเท่าไหร่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง ใช่ไหม เมื่อกี้ดูไม่ทัน อันนี้คือวิธีหาม่อนมาเปลี่ยนนิสัยนะครับ หรืออัพนิสัยประมาณนี้นะครับ เราสามารถใช้ไอตัวดีโดได้นะครับ เขาเรียกดีโดใช่ไหม ไอตัวเมื่อกี้ ไอตัวคล้ายๆวุ้นหรืออะไรสักอย่างอะ เรียกดีโดนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่อัพเพิ่ม status นะครับ เรียกว่าโหมดฝึกฝนนะครับ สำหรับคูป้าน้อย skill ของมันเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างแรงเลยนะ skill ulti มันอะ แล้วมันจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งอะ ทำอะไรไม่ได้ด้วย เหมือนก็ move มันออกจากสนามไปอะประมาณนี้ครับ แต่ skill อื่นผมก็ว่ามัน ธรรมดาธรรมดานะ แต่ก็ต้องลองเล่นไปนะครับ เพราะอันนี้มันมีดีที่ ulti ใช่ไหม ทีนี้เราจะต้องหาตัวที่มี skill ที่เพิ่มพลัง เพิ่มพลังงานให้มันใช้ ulti ได้ถี่ขึ้น เนี้ยตัวอูป้ามันก็สุ่มเพิ่มพลังงานให้อยู่แล้วนะครับ ให้ในทีมอะ ใช้พลังงานใช้ ulti ได้เร็วขึ้น อูป้าน้อยนะ ผมว่าสมควรที่จะต้องมีติดทีมอะ เพื่อที่จะใช้ ulti นะครับ ถ้ายิ่งออกคู่กับเซอร์ไนหรือออกคู่กับมิวนะ ผมว่าค่อนข้างจะแข็งเลยล่ะ เพราะเซอร์ไนนี่มันเป็นสาย buff ใช่ไหม ฮิวทีก็เอาเรื่องเหมือนกันถึงจะสู้มิวไม่ได้นะ ส่วนนี้อันนี้คือที่ผมเน้นเลยนะ ผมเรียกมันว่า ซี ดี นะครับ เพราะมันเหมือนแผ่น ซี ดี มันเป็นโหมด ที เอ็ม เอส ใช่ไหม อ่า อันเนี้ยมันจะเพิ่มคุณสมบัติ passive ได้อีกนะครับ สามารถอัพได้เพิ่มได้ ตรงเนี้ยผมแนะนำเลย ค่อนข้างดีเลยนะครับ จะเห็นว่าพลังทีมของผมมันค่อนข้างน้อยนะ เวลแค่ยี่สิบเอง แต่ก็พอเล่นได้นะครับ ถึงจะไม่เวอร์วังอลังการเหมือนอย่างคนอื่นเขา บอกก่อนว่าอันนี้ผมยัง วี ศูนย์ อยู่นะ ผมยังไม่ได้เติมใส่ เล่นไปเรื่อยๆ ผมกะว่ารออัพแพท เมื่อไหร่แล้วค่อยเริ่มจริงๆจังๆครับ ตอนนี้ตัวมันยังน้อยอยู่ รอตัวมาได้เยอะกว่านี้ก่อน ซึ่งการจัดทีมเอาลงทีม เราก็ดูพวกนี้นะครับ เป็นหลัก และมันจะเสริมกันเองนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนตัว buff ธาตุ อันนี้ผมยังไม่เห็นมันมีมานะ ตัว buff ธาตุผมอาศัยใส่ไอ้พวกนี้เอา เวลาเริ่มทีมก็จะเพิ่ม speed เพิ่มคีลดฮิตอะไรพวกนี้ครับ ช่วยได้เยอะ อย่าง skill ยักษ์เนี่ยมันก็จะลดฮิตอีกฝั่งหนึ่งทำให้อีกฝั่งตีว่าวได้ แล้วก็ตัวกบเนี่ยมันจะเพิ่มหลบหลีก dodge คือหลบหลีกนะครับ เพิ่มหลบหลีกให้ตัวมันเองได้ อ่าครับเดี๋ยวจะลองเล่นในด่านให้ดูนะครับ อันนี้คือจัดทีมไว้อย่างนี้นะ อันนี้ผมยังไม่ได้ไปเข้าค่ายไปวางตัวใหม่ จะต้องเอาไคริวไว้ข้างหลัง เอาฮูป้าไว้ข้างหน้า จะสังเกตว่าของผมเนี่ยเวลาเริ่ม turn มาเนี่ย มันจะเพิ่ม speed ทั้งทีมเลยนะครับ นะครับ ตรงที่มันขึ้นเนี่ยพยายามสังเกตดูให้ดีนะครับ มันจะมีผลต่อทีมเรานะ ไอฮิตติรัวๆลดฮิตด้วย แล้วอีกฝั่งหนึ่งติด debuff ไปแล้ว ติดคีรัวๆ อันนี้คือเราต้องสลับก่อน เดี๋ยวไคริวจะตาย กบเนี่ยผมมองว่ามันตีค่อนข้างแรงเลยนะ เพราะมันตีข้ามป้องกัน เอ้ยไม่ใช่ข้ามป้องกัน มันตีติดคีบ่อย นี่ครับ skill ที่ข้ามป้องกัน ติดคีด้วย skill มันก็เลยค่อนข้างแรง ยักษ์เนี่ยผมมองว่ามัน ค่อนข้างโอเคเลยนะ ไม่ใช่เพราะผมไม่ค่อยมีตัวนะ <laughs> แต่ผมว่ามันค่อนข้างจะเล่นได้อะค่อนข้างจะครบเลยอะ มีทั้งสถานะ มีทั้ง damage แต่ damage มันอาจจะไม่จัดจ้านเท่าพวกทับบูโคโค่หรือตัวอื่นนะครับ แต่มันดีตรงที่มันมีสถานะด้วย แล้วติดคีง่าย ถ้าเกิดว่าเราจัดทีมแบบ ที่ผมบอกไปนะ แต่บางคนอาจจะมีวิธีจัดทีมที่ดีกว่าผมนะครับ เนื่องจากว่าเกมนี้ผมก็เพิ่งจะหัดเหมือนกันนะครับ มีอะไรก็คือว่ามาบอกกันแนะนำกันเฉยๆ วิธีของผมมันอาจจะไม่ใช่ดีที่สุดนะครับ เพราะก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน <laughs> ก็ที่ทำคลิปมาเพื่อจะบอกว่าผมเล่นแนวนี้นะ ประมาณนี้แหละครับ เกมนี้ที่ผมชอบ skill โคตรสวยเลย ขออนุญาตยังไม่ตอบนะครับแชท อย่างนี้เราก็สลับทีม เลือดมันจะต่ำกว่าครึ่งไหมเนี่ย น่าจะต่ำอยู่นะ แต่ใครรู้เนี่ยผมยังทำได้ไม่เยอะนะผมยังทำได้แค่สามดาวเอง ไอ้ฝึกฝนอะไรก็ยังทำได้ไม่เยอะ ของก็ยังใส่ไม่เยอะเลย ผมว่าถ้าใส่เยอะๆเนี่ยน่าจะเวอร์วังอลังการอยู่แหละ แต่เสียแต่ว่ามันบางนี่แหละ จำเป็นต้องมีตัว buff นะครับสำหรับไคริว ก็ถ้าใครชอบสาย damage อะพยายามเลือกตัวที่มันเจาะเกราะนะครับ นี่ไอตัวนี้แรงจริง งับทีรู้เรื่องครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะทำมาใหม่นะครับ เดี๋ยวไว้เจอแนวใหม่ๆแล้วจะมาบอกอีกทีนะครับ สวัสดีครับ